สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Rangers นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดต ID กันสักก่อนนะครับ ว่าตอนนี้นะเล่นมา 54 วันแล้วนะครับ ID เป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเป้าหมายในอนาคตนะครับ ว่าเราเนี่ยจะไปยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ stage 671 ครับผม กำลังติดบอสอยู่ ซึ่งก็ติดเป็นพักๆเนาะเวลาเราเล่นเนี่ยมันก็จะถ้าเราผ่านเนี่ยมันก็จะผ่านยาวเลย แต่ว่าถ้าเราติดเนี่ยมันก็จะติดยาวเหมือนกัน เวลาติด stage เนี่ยมันจะติดประมาณวันสองวันนิดๆอ่ะแล้วมันก็จะผ่าน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับของเกมแนวนี้ ทุกคนไม่ต้องคิดมากนะครับผม หลังจากที่เราติด stage เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะมาไล่ฟาร์มทีละอย่างเลย ผมจะไล่ตั้งแต่ล็อกอินมาดูว่า มีอะไรให้ล็อกอินบ้าง อย่างรายวันเนี่ยมันจะมีเจ้ากาชาที่เป็นตั๋วทองนะครับ มาให้เราล็อกอิน วันละตั๋วนะครับ มันน่าจะสูงสุดที่ประมาณ 60 วันเกือบ 2 เดือนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเช็คนะครับว่าใน shop เนี่ยมีอะไรให้ล็อกอินบ้างผมก็จะมา ลุยก่อนเลย มันจะมีของฟรี มันจะเป็นแพ็กเกจนะครับ เนี่ยมันจะมี ruby วันละ50แล้วก็จะมีไอ้เจ้าโฆษณาที่แจกทั้งถุงมือแล้วก็ ruby อีกประมาณ100ครับเพราะว่าดูได้2รอบ เนี่ยผมก็จะไล่ไปเลยครับ แล้วก็ดู quest ว่าวันนี้มีอะไรให้ทำบ้าง รายวันรายสัปดาห์ รายสัปดาห์ครบหรือยัง ถ้ารายสัปดาห์ไม่ครบก็มาดูก่อนครับว่าเราขาดอะไรบ้าง สิ่งที่ผมแนะนำว่าให้ทำทุกสัปดาห์เลยเนี่ยคืออัญเชิญการ์ด10 ครั้งนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของซื้อสินค้าที่ร้านค้าผนึก3ครั้งนะครับ เพราะว่าเจ้า quest สองอันเนี้ยมันให้ทรัพยากรที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ได้ทั้งผงที่เอาไว้อัพการ์ดแล้วก็รวมถึง ผนึกที่เอาไว้อัพเรือรบนั่นเองครับผม แล้วก็มาดูกิจกรรมของเกมนะครับ ว่ามันมีอีเวนต์อะไรบ้าง แล้วก็จะไล่ไปตั้งแต่ประตูมายานะครับ ประตูมิติ ตอนนี้เจ้าประตูมายาเนี่ยผมติดที่ด่าน7ครับ ผมไม่สามารถเล่นได้มากกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันยากมาก แล้วก็ประตูมิติครับผมเราก็เล่นไปเลย พยายามจัดทีมให้ได้โบนัสข้างล่างนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ย เราจะได้ในเรื่องของชิ้นส่วนมิตินะครับ เพื่อที่จะมาสุ่มกาชา ซึ่งกาชาในรอบนี้นะครับ มันแจกเจ้าโคนี่มิโกะนะครับ เป็นตัว อัปเดตล่าสุดที่มาได้สักพักแล้วประมาณต้นเดือนนะครับ ก็ มีติดไว้ก็โอเค มันเป็นของฟรีได้แหละ ก็เก็บไว้นะครับ ก็ดีเหมือนกัน ส่วนประตูมายาเนี่ย ก็ผมก็ได้เจ้ากล่อง SS ไปที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เป็ดเซลลี่ไฟมาผมมันย้อนกลับไปดูไม่ได้แล้ว โอเคไม่เป็นไร ก็ได้ตัว SS มาอีกตัวหนึ่งครับ เราก็มาเช็คนะครับ อันนี้เป็นภารกิจพิเศษ ซึ่งจะเป็นในเรื่องของการหมุน วงล้อนะครับ กระดานหมุนแล้วก็มาหมุน อีเวนต์ล็อกอินแล้วก็มาล็อกอินทุกวันก็ผมจะได้ไม่พลาดนะครับ ต่อมาเราก็มาเช็คทีมกันว่า ตอนนี้นะครับ ทีมของเราเป็นยังไงบ้าง เรามี AS กี่ตัว เรามี เลเวลที่แบบว่ายังไม่ได้อัพกี่ตัว อย่างเช่นผมเนี่ยจะพยายามเอากระป๋องที่เหลือเนี่ย หรือว่า เหลือจากที่อัพเจ้าตัว SS เต็มแล้วนะครับ มาอัพ ระดับ A ต่อเพื่อที่จะเอาเหรียญความชำนาญเนี่ยมาอัพ status ต่างๆนะครับ ทั้งเหรียญธรรมดาแล้วก็เหรียญพรีเมียมเลยครับผม เหรียญพรีเมียมเนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราอัพ Ranger เนี่ยตั้งแต่เลเวล100 เป็นต้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ลืมแล้วประมาณ100หรือปลดขั้นนี่แหละ มันก็จะเริ่มให้เหรียญความชำนาญเรามาแล้ว แล้วก็มาเช็คดูว่าโอเคทีมเรายังขาดอะไรบ้าง เรายังต้องใช้ตัวไหนหรือว่าเติมตัวไหน เพราะว่าในอนาคตเนี่ย มันจะต้องได้ใช้ทุกตัวแน่นอนแล้วเดี๋ยวยังไงเกมเนี่ยมันก็จะแจกมาให้เรื่อยๆนั่นเองครับผม ในเรื่องของคู่หูทักษะนะครับ แล้วก็ จริงๆผมแนะนำว่าให้เน้นอัพทักษะให้เต็มก่อน เพราะว่ามันสำคัญแล้วก็ค่อนข้างแรงครับ เจ้าคู่หูเนี่ยมันสุ่มได้เยอะก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามาก เพราะว่ามันยืนได้แป๊บเดียวก็ตายอยู่ดีครับ เน้นมาสุ่มทักษะเพื่อที่จะให้เลเวลมัน max ก่อนครับ อย่างพวก skill 1ดาวเนี่ย ตอนนี้ผมยัดจนเต็มหมดแล้วกับ2ดาว ตอนนี้ครับพยายาม เร่ง3ดาวอยู่เพราะว่า3ดาวเนี่ยมันค่อนข้างแรงครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เต็มผมก็เลยอาจจะใช้ไม่เยอะอาจจะใช้แค่บาง skill ที่แบบแรงกว่าเดิมนิดนึง เรือรบเนี่ยตอนแรกผมแนะนำว่าให้อัพเจ้าเรือรบ A ก่อน แต่ว่าหลังๆเนี่ยผมจะให้อัพกระจายเพราะว่า มันใช้ผลึกสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ มันใช้แบบ500 500กว่าๆอะไรเงี้ย ในขณะที่เจ้าเรือรบ S อย่างเงี้ยสมาชิกวงนะครับ มันใช้แค่200 ถ้าเป็นเรือ SS มันก็ใช้แค่ประมาณ280ถึง300 เท่านั้นเองครับ ซึ่งเวลาเราอัพเนี่ยไอ status นะครับที่เป็นพลังเนี่ยมันก็จะกระจายไปที่เรืออื่นด้วย คือต่อให้เราอัพแค่เจ้าเรือ A นะครับ แต่ว่าเรือ S กับ SS เนี่ยมันก็ยังมี status แล้วก็ได้พลังมาอยู่ดี ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าไอ้พลังเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมากเห็นไหมครับ เรือรบ A เนี่ย38,000นะครับ.2แต่ว่า SS เนี่ยเห็นไหม เท่ากันเลย 38.2 A เหมือนกันครับผม จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าจะอัพอะไรก่อน ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาอัพเนี่ยเราจะเน้นไปที่ passive ซึ่งเวลาเราอัพเราจะได้ passive มาครับผมก็จะเน้น passive ก่อน ทุกครั้งที่เรือ level up เนี่ย skill passive อ่ะมันจะอัปเกรดเสมอครับ เราก็เน้นดูครับว่าโอเคทีมเราเนี่ยเหมาะกับเรือไหน หรือว่าเราจะไปเน้น PVP เน้นไต่ด่าน แต่ว่าจริงๆทุกคนก็เน้นไต่ด่านถูกไหมผมก็เลยแนะนำว่าให้อัพเรือรบ A ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มแพงเนี่ยก็ค่อยกระจายมาอัพอื่นๆต่อก็ได้เช่นกันครับผม ในเรื่องของห้องทดลองครับสมบัติก็ไม่มีอะไรก็คล้ายๆกับอัญเชิญคู่หูกับทักษะเลยก็คือสุ่มไปเลยเรื่อยๆ มีเท่าไหร่ก็สุ่มครับผม แต่ว่าเน้นใช้ตั๋วนะ ถ้ามีลูกแก้วแนะนำว่าให้ไปสุ่มทักษะดีกว่า การ์ดความสามารถตอนนี้ก็ครบแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เก็บยากจริงๆ มันใช้แค่ประมาณ 500 รูบี้ต่อการสุ่ม 10 ครั้ง มันก็เลยไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ว่าที่ยากเนี่ย จะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดนะครับ เป็นการ เขาเรียกว่าเพิ่มระดับของการ์ดนะครับ จาก A ไป S จาก S ไป S บวกอะไรเงี้ยครับ มันจะใช้เจ้าผงสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วมันฟาร์มได้ยากแล้วก็ฟาร์มได้น้อยครับ เราต้องใช้ความอดทนประมาณหนึ่ง อย่างเจ้าอันเนี้ยจาก B ไป A นะครับ เลื่อนระดับเนี่ยใช้ 2,500 เลยนะครับ ซึ่งผมจะยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้า A ไป S เนี่ยจะใช้เท่าไหร่ ใช้ประมาณ 12,000 ครับผม ซึ่งเวลาเราอัพไอ้เจ้าการ์ดเนี่ยนะครับ ไอ้คอร์สเนี่ยที่มันต้องใช้เนี่ยมันจะลดลงนะครับ ผมไปสืบจาก กลุ่มแชทมาครับ เวลาเขาคุยกันนะมันจะมีแบบคนเทพๆเนี่ยเขาคุยกัน ซึ่งแบบว่าเวลาที่เราอัพเนี่ยไอ้เจ้าเม็ดฟ้าเนี่ยมันจะใช้แต้มน้อยลง เท่ากับว่า ยิ่งเราอัพการ์ดเยอะเนี่ยไอ้คอร์สที่เราใช้เนี่ยก็จะน้อยลงเช่นกันครับผม เซตการ์ด2เซตผมก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อน บางคนอาจจะไม่ได้ใส่เจ้าใบนี้มาแต่ว่าผมใส่มาเพราะว่าในทีมผมอ่ะมันมีเซลลี่เป็ดไฟกับเซลลี่กล่องของขวัญเนาะเป็นธาตุไฟทั้งคู่ก็เลยใส่มาก่อน เจ้าการ์ดใหม่เนี่ยจริงๆตอนแรกผมคิดว่ามันไม่เก่งนะ แต่ว่าพอแบบเผลอใส่มา ต้องใช้คำว่าเผลอใส่คือแบบอยู่ๆก็ไม่รู้ว่าอยากลองปรับเซตดู พอใส่มาพลังมันเยอะมากท่านผู้ชมเนี่ยผมลองเอาออกนะ พลังมันหายไปแบบเป็นหมื่นอ่ะ มันเยอะมาก ผมก็เลยไม่รู้ไอ้การ์ดนี้มันดียังไง เพราะว่ามันเพิ่มความเร็วในการโจมตีของ Ranger และคู่หูเนี่ยบวก 0.053 แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้าจุดทศนิยมเนี่ยมันเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าพลังเป็นหมื่นนะท่านผู้ชมมันเยอะมากการ์ดเนี่ยก็เลยใส่มา ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นการ์ดที่ผมเคยไกด์ไว้ในเพจ Facebook แล้วว่าเซตเนี้ยแหละโคตรแจ่ม ต่อมาก็จะเป็นศักยภาพ ศักยภาพเนี่ยผมไม่เน้น ยังไม่เน้นสี แต่เนี้ยผมบังเอิญโชคดีมันได้สีเดียวกันมา 3 อันเป็นสีฟ้า มันก็จะได้โบนัสในเรื่องของ พลังป้องกันกับพลังชีวิตครับผม แต่ว่าจริงๆที่ผมอยากให้ทุกคนเน้นอ่ะ ให้เน้นไปที่ในเรื่องของการ อะไรอะดูดาวก่อนว่าแบบ เน้น 6 ดาวถึง 7 ดาวขึ้นไปนะครับ จริงๆ 5 ดาวก็ได้ แต่ว่าถ้าคนแบบมีไอ้เจ้าดาวรุ้งเนี่ยเยอะลูกแก้วศักยภาพเนี่ยผมแนะนำว่าให้หา 6 ดาวถึง 7 ดาวขึ้นไปนะครับ เพราะว่า status ของมันเนี่ยเยอะมาก มันจะทำให้ทีมเราหรือว่าเขาเรียกว่าการผ่านด่านของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเราจะได้อะไร เราจะได้พลังโจมตีของ unit ได้ของคู่หู ได้อัตราคีหรืออะไรก็ตามแต่ขอแค่มัน 6 ดาวถึง 7 ดาวขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเวลาเราไต่ stage ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อก เจ้าช่อง โบนัสอะไรพวกเนี้ยครับ ยิ่งเราไปด่านสูงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งปลดได้เยอะขึ้น ซึ่งยังไงต่อให้เราจะหาสีตอนเนี้ยเดี๋ยวพอเราแบบปลดไปด่านแบบสัก stage 1,100 1,200เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาหาสีใหม่อยู่ดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใช้ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตอ่ะค่อยมาหาสีอีกทีหนึ่ง โอเค ID ผมตอนนี้จะประมาณนี้นะ กึ่งฟรีครับกึ่งฟรีเติมวิจัยอัตโนมัติมาเฉยๆ แล้วก็ในเรื่องของ dungeon ก็พยายามไต่ให้ได้ไกลที่สุด ผมก็ได้ประมาณนั้นแหละ คือพยายามฝืนแล้วแต่ว่าบาง dungeon ก็คือไม่ผ่านจริงๆครับ ถ้าที่จะเป็นยากๆน่าจะแดนเถื่อนมั้งค่อนข้างเข้มอยู่เหมือนกัน ผมก็จะเน้นกำจัดให้มันจบๆไปซะมากกว่า แล้วก็ค่อยมาลงอีกทีประมาณ 2-3 วันเนี่ยผมจะมาลองผ่านเวลทีหนึ่งว่าได้ไหม ซึ่งบาง dungeon ก็ได้เวลหนึ่งบางทีก็ได้2เวลก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือติดยาวเลยครับ ตอนนี้คือติดยาวเลยผมแบบเน้นเขาเรียกว่าไงอ่ะเน้นกำจัดให้มันจบ แล้วก็เคลียร์ quest รายวันรายสัปดาห์อย่างเงี้ยก็พอครับ แล้วก็ดองไปเรื่อยๆ วิหารแห่งความกล้าก็เน้นตีนกครับผมตีนกแล้วก็เอาอันดับเอาตั๋วอะไรเงี้ยเอาเหรียญร้านค้าเนี่ยมาแลกของครับ แต่ว่าในนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้แลกหรอกเอาจริงๆมันก็ผมก็เน้นทำ quest แหละไม่ค่อยได้ซื้อตั๋วมาเพราะว่ายังไงตั๋วมันแจกฟรีเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เหรียญ arena ครับผม จริงๆก็ อยากให้แลกเจ้ากระป๋อง EXP ไว้เนี่ยเยอะๆพยายามแบบดองๆไว้แลกๆไว้อะไรอย่างงี้ ไออันนี้จริงๆ ถ้าให้เลือกหรอ ผมไม่แน่ใจว่า เจม Dark Hero เนี่ยเก่งไหมกับเซลลี่ Dark อะไม่ชัวร์เพราะว่าตอนนี้ผมมีไอ้ Moon Dark แล้วยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่เลื่อนขั้น ผมอาจจะแลกมาเลื่อนขั้นก่อน เพื่อที่จะเอา passive ครับผม โอเค ก็ตีนกครับ ตีนกแล้วก็ PVP PVP นี่จริงๆ ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ครับคือตีไปเพราะว่ายังไงเราได้เหรียญทุกครั้งที่เราตีเนี่ย เราจะได้50เหรียญทุกครั้ง ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ แต่แบบบางคนอาจจะซีเรียสเรื่องอันดับเราก็มาดูว่าโอเค เราตีคนไหนได้บ้าง พลังคนไหนเยอะคนไหนน้อย เอ้าวันนี้ผมไม่ได้ตีเลยนี่หว่าโอเคเดี๋ยวค่อยมาตีหลังคลิปแล้วกัน แล้วก็เอาเหรียญมาแลกครับผม ส่วนของภูต จริงๆก็แนะนำให้มาเล่นทุกวันครับ เพราะว่ามันก็สำคัญเหมือนกัน เวลาที่เราผ่านเลเวลหรือว่าผ่านแต่ละ map เนี่ย มันจะให้กระป๋อง EXP เรามาหรือว่าอาจจะเป็น ruby เป็นเศษ ruby แล้วก็อัญมณีที่เราเก็บสะสมเนี่ย เราก็สามารถมาขอพรได้ ตอนนี้ผมก็มาแต่ก็ยังไม่ไกลหรอก ผมเห็นลูกเพจผมเนี่ยแบบ สวนประมาณ100กว่าๆนะผมก็เลยแบบโหสุดยอดเลยอะลูกเพจโคตรขยันอะ เพจแบบ จัดอะสุดจัด โอเคอันนี้ก็ในเรื่องของเมืองแล้วก็สุดท้ายก็เป็นอัญเชิญ อัญเชิญเนี่ยตอนนี้ผมพยายามดองทรัพยากรอยู่เพราะว่า อัปเดตนี้มันเน้นตัว PVP เป็นหลักไอ้งู มูลงูเขียวเนี่ยก็ไม่ได้ perfect มากครับ อาจจะพอได้แต่ก็ไม่ได้เก่งมาก โคนี่ก็ใช้ยากเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าอัปเดตนี้อาจจะแบบ เน้น แค่สะสมตัวละครเฉยๆซึ่งสุดท้ายเนี่ยไอมิโกะเนี่ยก็แจกฟรีอยู่ดีครับ แจกในประตูมิติอยู่ดี ก็ไปดองทรัพยากรครับดอง ruby ไว้ 73,000 ดองตั๋วทองไว้ประมาณ 143 ครับเพราะว่าเดี๋ยวอัปเดตหน้าเนี่ยถ้ามาผมจะเอาตัวเนี้ยสุ่มก่อนเผื่อมีโอกาสได้ตัวใหม่ตอนอัปเดตนะครับ ตั๋วการันตีที่เป็นคัดสรรผมดองไว้ประมาณ 20 คือดองไว้ก่อนเผื่อโชคดี อัญเชิญนี่ก็คือเหมือนเดิมครับมันต้องพยายามปลด stage ยิ่ง stage เราเยอะเนี่ยมันจะแบบ ยิ่งมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้เจ้าทักษะที่เก่งขึ้นคู่หูที่เก่งขึ้น อีกทีนึงเนี่ยผมจะต้องถึง stage 701เลยนะเพื่อที่จะหาคู่หูที่เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ5 ดาวเหรอมันก็ยัง5 ดาวอยู่เนาะ อ๋อตอนนี้เรามี4 ดาวใช่พอเราขึ้นเนี่ยเราจะได้5 ดาวตอนนี้ผมตันที่4 ดาวอยู่เลยทุกอย่าง ก็เล่นไปเรื่อยครับ การ์ด จริงๆการ์ดผมก็ดองเฉยๆเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆผมเน้นสะสมการ์ดมากกว่าผมยังไม่ได้อัพการ์ดเลยนะ แต่ว่าถ้าทุกคนแบบว่ามีตั๋วแบบเยอะๆเงี้ยจริงๆมากดเลยก็ได้แต่ว่าผมอะเป็นคนชอบดองแล้วผมแบบชอบสะสมไงก็เลยแบบว่าเลยรออัปเดตใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาสุ่มอีกทีนึงเพราะว่ายังไงการ์ดเนี่ยมันสุ่มง่ายอยู่แล้วแป๊บเดียวก็สุ่มได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ID สายกึ่งฟรีนะครับเพราะว่าเติมแค่ไอวิจัยอัตโนมัติมา จะเรียกตัวเองว่าสายฟรีก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็เติมไปเนาะ100-200ก็เป็นการเติมผมก็เลยคิดว่าแบบเราอาจจะเทียบกับ คนที่ไม่ได้เติมจริงๆไม่ได้เพราะว่าคนที่ไม่ได้เติมจริงๆเนี่ยไอโฆษณาเนี่ยมันจะขึ้นช้ามากครับแล้วมันจะแบบน้อยมากอย่างตอนนี้ผมอะ ขนาดเติมอัตโนมัตินะยัง92เองคือบางคนอะเต็มแล้วมันเต็มเลเวล100นะครับท่านผู้ชมเผื่อใครไม่ทราบ ตอนนี้มันบวก 182% ครับพลังโจมตีกับพลังชีวิต ซึ่งผมก็ต้องมา on เรื่อยๆเลยแหละ on ค้างไว้มันก็จะ run ให้เรื่อยๆผมก็จะพยายามครับให้มันตันไวๆ โอเคส่วนเป้าหมายในอนาคตนะครับก็คงจะเล่นไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่ายังไงเกมมันก็เพิ่งมา มันก็ยังคงแบบไม่มีช่วงพีคๆแต่ผมก็ภาวนาว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่า collabo เหมือน Line Rangers ที่เป็นเกมแม่เนาะเป็นเกมหลักผมก็เลยคาดว่า ไอ้เจ้าเกมเนี้ยมันอาจจะพอมีความหวังอยู่บ้างจากการที่แอดมินเนี่ยตอบในกลุ่มเฟซผมก็เลยอาจจะมองว่า มันก็มีสิทธินะเพราะว่า Line Idol กับ Line Ranger มันคือหมวดหมู่เดียวกันมันคือเจ้าของเดียวกันผมก็เลยคิดว่าเจ้าเกมเนี้ยอาจจะพอมีโอกาสที่จะแบบมี collab บ้างอะไรเงี้ยก็แอบหวังนะเพราะว่าตอนนี้คนเล่นเริ่มซาซาและเริ่มแบบทยอยเลิกกันไปแล้วเพราะว่าแบบมันไม่มีลูกเล่นเลยอะไรอย่างงี้ โอเคก็เล่นไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมแบบใครที่ยังไม่เบื่อก็เล่นไปกับผมนี่แหละเดี๋ยวผมก็จะพยายามแบบ มาพูดคุยกับคนดูมาแบบว่าแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็แบบเล่นไปกับคนดูครับจะได้ไม่เหงาโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย